อะไรก็ไม่สั่ง
สวัสดีค่ะ พี่น้องนักสะสมทุกท่าน วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ จากทางช่องรุ่งเรืองชาแนลสองห้าหนึ่งสาม วันนี้ก็จะมาประกาศรับซื้อเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกมีราคาสูงสุด สามพัน บาทถึง สามหมื่น บาทเลยนะคะ มีลักษณะแบบไหนนั้นเชิญติดตามจากแอดมินวุฒินันท์ได้เลยค่ะ
ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับจากทางช่องรุ่งเรืองชาแนลสองห้าหนึ่งสามนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารจากทางช่องของเรานะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาอัปเดตรายการนะครับที่เรายังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ ก็มี บี เจ็ดสิบสี่ บี เจ็ดสิบห้า บี เจ็ดสิบหก บี เจ็ดสิบเจ็ด บี เจ็ดสิบแปด และ บี เจ็ดสิบเก้า บี แปดสิบ บี แปดสิบเอ็ด บี แปดสิบสอง และ บี แปดสิบสาม นะครับ รายการเหล่านี้นะครับทางช่องของเรานะยังทำการเปิดรับซื้ออยู่นะครับ หากพี่น้องนักสะสมท่านใดสงสัยอย่างไรนะครับเข้าไปเปิดทวนดูนะครับตามรายการที่บอกไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดโอกาสและไม่เสียโอกาสกันนะครับเผื่อทางช่องของเราปิดเป็นบางรายการนะครับ นะ และต้องขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยดีเสมอมานะครับไม่ว่าจะเป็นทางช่องรุ่งเรืองชาแนลสองห้าหนึ่งสามหรือทางช่องธนพัฒน์ชาแนลนะครับ ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ครับ รบกวนนะครับ เอฟ ซี มือใหม่นะครับกรุณานะครับดูคลิปกันให้จบนะครับ คลิปของเราทำเป็นสองช่วงนะครับ ช่วงแนะนำให้ความรู้กับ เอฟ ซี มือใหม่ ก่อนเก็บสะสม นะฮะ และ ช่วงประกาศรับซื้อนะครับ นะ นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาประกาศรับซื้อเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกนะครับให้ราคาตั้งแต่ สามพัน บาทถึง สามหมื่น บาทนะครับ ก่อนอื่นมาดูช่วงแนะนำให้ความรู้กันก่อนนะครับ ครับวันนี้เราจะมาแนะนำให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้านะครับ เหรียญสิบบาทสองสีนะครับ เป็นเหรียญหมุนเวียนทั่วไปนะครับ นะเหรียญเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่มีราคาเล่นหานะครับ และควรเก็บสะสมนะครับ เป็นที่นิยมเล่นหากันในกลุ่มนักสะสมนะครับเป็นส่วนมากนะครับ นะเป็นเหรียญหายากนะครับ นะเป็นเหรียญหายาก ประเภทเหรียญ แปลกเหรียญตลกนะครับ เหรียญเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญไส้เคลื่อนนะครับ นะ สังเกตดูนะครับ ไส้ทองเหลืองนะครับ นะฮะ นะจะเคลื่อนออกไปอยู่ด้านข้างนะครับเห็นไหมครับ สังเกตดูนะครับ นะจะเคลื่อนออกไปอยู่อยู่ด้านข้างนะครับ นะหนีจาก center เหรียญนะครับ นะ ลักษณะแบบนี้มีราคานะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ เห็นไหมครับด้านหลังก็เป็นเช่นกันนะครับ นะ นะครับ ไส้ทองเหลืองนั้นเคลื่อนออกมาด้านข้างเห็นไหมครับหนีจาก center เหรียญนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ มีราคาเล่นหาในกลุ่มนักสะสมนะเพราะว่าลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นจากการผลิตนะครับ นะ อยู่ในประเภทเหรียญแปลกเหรียญตลกนะครับ นะหรือเหรียญ error coin นะครับ นะครับ วันนี้นะครับ หวังว่าพี่น้องนักสะสมนะครับ โดยเฉพาะ เอฟ ซี มือใหม่นะครับพอจะได้ความรู้กันบ้างนะครับ เกี่ยวกับเหรียญแปลกเหรียญตลกนะครับ นะที่นิยมเล่นหากันมีลักษณะเป็นเหรียญไส้เคลื่อน อย่างที่เราเอามาแนะนำให้ความรู้กันนะครับ นะ นะครับ ก่อนเก็บสะสมนะครับ นะฮะ ก็เราก็ต้องหมั่นศึกษานะครับนะ หมั่นศึกษาหาความรู้ว่าเหรียญลักษณะแบบไหนมีราคานะครับเหรียญลักษณะแบบไหนเป็นเหรียญแปลกเหรียญตลกนะครับ นะ ครับ เดี๋ยวเรามาดูช่วงที่เราประกาศรับซื้อวันนี้เลยนะครับเพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ วันนี้นะครับเราจะมาประกาศรับซื้อเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ นะเหรียญสิบบาทนะฮะ นะครับเหรียญสิบบาท นะปกติธรรมดาแล้วเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกนั้นนะครับ นะ จะเป็นเหรียญสองสีนะครับจะเป็นเหรียญสองสีนะครับ ด้านหัวด้านหัวด้านก้อยนั้นนะครับ จะหันขึ้นทิศทางเดียวกันไม่เหมือนกับเหรียญหมุนเวียนนะครับ เหรียญกาญจนาภิเษกนะครับจัดอยู่ในหมวด จัดอยู่ในหมวดเหรียญที่ระลึกนะครับหรือเหรียญวาระนะครับ เหรียญวาระทั่วไปนะครับ นะฮะ ด้านหัวด้านก้อยจะหันขึ้นทิศทางเดียวกัน ถ้าเป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับเหรียญหมุนเวียนทั่วไปที่เราจับจ่ายใช้สอยอยู่ทุกวันนี้นะครับ นั่นคือด้านหัวด้านก้อยนั้นจะหันสลับกัน นะครับ นะ นี่คือเป็นเหรียญปกติธรรมดาของเหรียญกาญจนาภิเษกในวันนี้นะครับ นะ นะครับ วันนี้เราจึงนำมาเป็นตัวอย่างให้เรา ได้เรียนรู้กันกันก่อนนะครับ นะ ก่อนที่จะ เข้าเรื่องนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูเหรียญที่เราประกาศรับซื้อวันนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับเหรียญซ้ายมือคือเหรียญปกติธรรมดา นะครับ ส่วนเหรียญขวามือนั้นนะครับ เป็นเหรียญผิดปกตินะครับที่เรารับซื้อนะครับ นะ เรารับซื้อเหรียญขวามือนะครับ นะ ซึ่งเป็นเหรียญเนื้อเดียวกันสีเดียวกันนะครับ นะ นะครับเป็นเหรียญเนื้อเดียวกันสีเดียวกันนะครับ นะ ให้ราคานะครับตั้งแต่ สามพัน ถึง สามหมื่น บาท สามหมื่น บาทนะครับ นะ ให้ราคา สามพัน ถึง สามหมื่น บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ นะ เหรียญเหรียญนี้นะครับ หากพี่น้องนักสะสมท่านใดพบเจอนะครับ นะ ส่งรูปมาประเมินราคากันได้นะครับทาง ไลน์ ไอ ดี ของเรานะครับ ไอ ดี ไลน์ ของเรานะครับให้ไว้ช่วงต้นคลิปนะครับ และในคลิปของทุกช่วงนะครับ นะ นะครับ หวังว่าพอจะได้ความรู้ ความเข้าใจกันไปด้วยในตัวนะครับ นะฮะ ครับเอาสรุปกันว่านะครับวันนี้เรามาประกาศรับซื้อเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นเหรียญที่ระลึก คือเหรียญกาญจนาภิเษก ที่มีเนื้อเดียวนะครับสีเดียวนะครับ นะ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับจงประสบโชคดีมีความสุข พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ เข้ามาในชีวิตและครอบครัว ไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองทุกคนทุกท่าน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ